คนสำเร็จกัดไม่ปล่อยและแสวงหาวิธีการใหม่ๆอยู่เสมอ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถาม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 เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลอย่างเงี้ย คุณต้านทานสิ่งที่กำลังย่ำแย่ไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ทำให้สุดไปเลย ก็ทำให้มันสนุกไปเลย ฟังปากผมเลยเจ๊งแน่นอนไม่ต้องเปิดเสียเวลาชีวิต สิ่งที่คนประสบความล้มเหลวมีแค่นี้จริงๆก่อนอื่นต้องจำแนกก่อนนะว่าคนล้มเหลวอ่ะกับคนประสบความสำเร็จต่างกันยังไง คำว่าความสำเร็จอ่ะไม่ใช่งานใหญ่ๆเสมอไป สิ่งเล็กๆก็ประสบความสำเร็จได้ งานเล็กๆธุรกิจเล็กๆเรื่องเล็กๆทำเรื่องเล็กๆให้ประสบความสำเร็จได้ และความสำเร็จก็ไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองด้วยนะหรือธุรกิจเสมอไปเช่นคุณตั้งเป้าว่าจะลดน้ำหนักอย่างเงี้ย จะออกกำลังกายอะไรประมาณเนี้ย นี่เป็นเรื่องเล็กมากนะแต่ว่าใหญ่สำหรับบางคนหลายๆคนด้วย คนที่ไม่ออกกำลังกายทั้งๆที่รู้ว่ามันดีเหลือเกินมันดีต่อร่างกายเราทุกคนก็รู้แต่ก็ผลัดวันประกันพรุ่งไปแล้วก็ ฉันไม่มีเวลา คำยอดฮิตเลย หรือบางคนไปออกกำลังกายแค่2-3 วัน แล้วก็เลิก สาเหตุมาจากเรื่องนี้คือคุณน่ะออกกำลังกายเกินกำลังออกกำลังกายเกินกำลังเป็นยังไงมาดูกัน ผมเห็นมาเยอะแล้วคนที่ออกกำลังกายอ่ะวันแรกๆอ่ะ คือเพิ่งมาออกกำลังกายครั้งแรกนะมาถึงที่ออกกำลังกายหรือว่ามาถึงสาธารณะเนี่ยสวนสาธารณะเนี่ย มาถึงคุณก็วิ่งเลย เริ่มเลยสตาร์ทเลยจอดรถปุ๊บ พอจอดรถปุ๊บก็ไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือวิ่งเลย อย่างเงี้ยบาดเจ็บแน่นอนหรือไม่ก็เหนื่อยเร็วเป็นคือเหนื่อยเร็วมากอ่ะวิ่งไม่ได้เกินสัก50-100 เมตรหรอก มันก็เหนื่อยมันก็ทำให้คุณไม่อยากออกกำลังกายอีกแล้วไง เพราะคุณไม่ได้วอร์มร่างกายเลยนึกออกไหมคุณไม่ได้วอร์มร่างกายก่อน เมื่อคุณไม่มีการวอร์มร่างกายนะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเส้นเอ็นพวกเส้นเอ็นกล้ามเนื้อไอ้พวกนี้มันยังไม่ได้ยืดหยุ่นเลยนึกออกไหมมันยังไม่ได้เขาเรียกว่าอุ่นเครื่องให้ร่างกายมันร้อนขึ้นนิดนึงอ่ะ สิ่งที่ตามมาคุณมาถึงออกสตาร์ทแล้ววิ่งเลยอ่ะมันทำให้คุณข้อเท้าพลิกได้นะ เส้นเอ็นฉีกขาดอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อฉีกอย่างเงี้ย เลือดลมยังไม่ทันได้สูบฉีดเลย นึกออกไหมคือเลือดลมมันยังไม่ทันได้สูบฉีดเลยพอคุณมาถึงคุณก็วิ่งเลยอย่างเงี้ยอยู่ดีๆเราอยู่บ้านอยู่ทั้งวันอย่างเงี้ย พวกเส้นเอ็นต่างๆกล้ามเนื้อระบบเลือดก็อยู่นิ่งๆเลือดก็แบบเดินนิ่งๆอย่างเงี้ยอยู่ดีๆมาถึงคุณใช้กำลังแบบกำลังมหาศาลเลย มันก็เลยทำให้คุณเหนื่อยเร็วไง มันเหนื่อยเร็วอยู่แล้ว ร่างกายมันช็อกได้ มันช็อกได้แน่นอนหรือไม่นั้นก็คุณเหนื่อยเร็วมากคุณวิ่งไปประมาณสัก50 100 เมตร200เนี่ยคุณก็เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยเร็ว แล้วก็ออกกำลังกายได้น้อยด้วยนับเป็นนาทีได้สัก 2-3 นาทีคุณก็เหนื่อยแล้วจบหน้ามืด หน้ามืดใจเต้นแรงอย่างเงี้ยเหนื่อยเหนื่อยมากเนี่ยเป็นต้นคุณก็จะเบื่อการออกกำลังกายไปเลยเพราะมันทำให้คุณเหนื่อยไงการที่ทำให้คุณออกกำลังกายได้สม่ำเสมอก็คือการที่ว่าเริ่มต้นน้อยๆก่อนนะน้อยๆน้อยเลย ถามว่าแล้วน้อยๆวัดจากตรงไหน วัดจากอาการที่ว่าคุณพอเดินไปแล้วใช่ไหมคุณเริ่มเหนื่อยเงี้ย คุณเดินไปสัก 500 เมตรเริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยเริ่มเมื่อยขา อะไรเงี้ยหยุดเลย หยุดกลับบ้าน หยุดกลับบ้านแล้วก็เดี๋ยวมาพรุ่งนี้ต่อ พรุ่งนี้มาใหม่สมมุติว่าคุณตั้งเป้าไว้ว่าเดินสัก1 กิโล อันนี้น่าจะกำลังดีนะสำหรับคนเริ่มใหม่1 กิโลคือเราเดินอย่างเดียวเราไม่ได้วิ่งผมว่าน่าจะเหนื่อยพอดีสมมติว่าคุณเดินไปถึง1 กิโลแล้วก็อาการมันก็เริ่มฟ้องพอดีว่า ขาเริ่ม หมดแรง เริ่มเหนื่อยหยุด แล้วก็กลับบ้านอีกคุณก็ทำอย่างเงี้ยทำไปเลยทำอย่างนี้ไปสักประมาณสัก1 อาทิตย์คุณรู้ไหมอ่ะ วันที่1กับวันที่7จะไม่เหมือนกันนะวันที่1อ่ะสมมุติว่าคุณเหนื่อยประมาณหนึ่งนะ เหนื่อยประมาณหนึ่งวันที่2อ่ะคุณจะเหนื่อยน้อยลงพอวันที่3จะเหนื่อยลง5 6 7บางที7คุณไม่เหนื่อยเลย1 กิโลเนี่ยมันสบายสบาย กินดิบ ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยอะไรเงี้ย แต่ต้องทำอย่างนี้ก่อนเริ่มอ่ะขออย่างเดียวคือคุณต้องทำให้น้อยเลย ทำให้น้อยอย่าไปสนใจใครว่าคุณถามคุณว่าไปออกกำลังกาย กี่นาทีคุณบอกว่า3คุณไม่ต้องไปสนใจเลยเขาจะหัวเราะคุณอยู่แล้วเขาจะถามว่าแล้วมันได้อะไรไปออกกำลังกายแค่นั้นอ่ะ3 นาที5 นาที10 นาทีมันได้อะไรอ่ะ คือเขาไม่ได้รู้ไงนึกออกไหมไอคนที่พูดก็ไม่เคยออกกำลังกายด้วยหรือว่าไอคนที่พูดเมื่อกี้ก็คือคนที่ว่าไปพอจอดรถปุ๊บปึ้งแล้วก็มึงก็วิ่งออกสตาร์ทเลย มันไม่มีใครทำได้หรอก มันก็เหนื่อยกันทุกคนเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากเข้าเหนื่อยแล้วก็ไม่อยากกลับมาออกกำลังกายมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว พอสมมุติว่าคุณเดิน1 กิโลใช่ไหมเป็นเวลาประมาณ7 วันอ่ะทีนี้ร่างกายอ่ะ มันจะปรับความต้านทาน ความแข็งแรง มันจะปรับขึ้นโดยอัตโนมัติทีนี้1 กิโลอ่ะคุณจะไม่เหนื่อยเลยคุณจะไม่เหนื่อยเลยทีนี้ก็เพิ่มเป็น1 กิโลครึ่ง ไปสัก 2-3 วันอีกเพิ่มเป็น2เป็น3มันเงี้ยคือมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยทีนี้คุณจะไม่เหนื่อยเลยทีนี้เรื่อง1 กิโลคุณจะจิ๊บจ้อยมาก ทีนี้ร่างกายคุณก็จะดี firm หุ่นดี มีน้ำมีนวลอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่าการออกกำลังกายมันมีแต่ประโยชน์มันไม่ได้มีโทษมีโทษก็คือการที่ว่าคุณทำผิดนี่แหละคุณออกกำลังกายแบบผิดๆนี่แหละมีโทษเลยโทษตั้งแต่วันแรกเลยว่ามึงไม่ต้องมาอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ อันนี้ระยะทางมันก็เพิ่มทีนี้คุณก็สบายเลยกลายเป็นว่าออกกำลังกายได้สม่ำเสมอเพราะไม่รู้สึกเหนื่อยอีกแล้วมันเริ่มต้นที่ถูก เอาเป็นว่าการออกกำลังกายให้ได้สม่ำเสมอคือคุณต้องวอร์มก่อนยืดเส้นยืดสาย ให้เลือดมันวิ่งมันสูบฉีดจากที่เรานั่งมาทั้งวันใช่ไหมเลือดมันสูบฉีดพร้อมเตรียมตัวที่จะเดินเส้นเอ็นเส้นยืดทุกอย่างวอร์มออกกำลังกายปุ๊บแล้วก็เดินไปเนี่ยเดินอย่างนี้ทุกวันเนี่ยพอคุณรู้วิธีการใช่ไหมแล้วเวลาคุณทำมันได้นี่ก็คือการประสบความสำเร็จที่ง่ายที่สุดแล้วเป็นเรื่องเล็กๆง่ายๆเมื่อวิธีการมันถูกนะทุกอย่างพอเมื่อวิธีการมันถูกอ่ะคุณจะทำงานเล็กๆก็ได้ งานใหญ่ๆก็ได้ทำธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่อะไรเงี้ยทุกอย่างล้วนต้องผ่านวิธีการ ที่ แยบยล เราต้องปรับใหม่ตามสถานการณ์นั้นๆหากไร้ซึ่งวิธีการที่เฉียบคมนะ ล้มเหลวล้มเหลวแน่นอนครับ มันไปต่อไม่ได้มันตัน ทีนี้มาถึงเรื่องความสำเร็จที่ ใหญ่ขึ้นสักนิดก็คือการทำธุรกิจ ธุรกิจเล็กๆหรือว่าสิ่งที่อยากทำอะไรก็แล้วแต่งานที่รัก สิ่งที่เราอยากเป็นอะไรเนี้ย ความสำเร็จหรือความล้มเหลวความสำเร็จหรือความล้มเหลววัดกันตรงนี้ คือการกัดไม่ปล่อยและแสวงหาวิธีการใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่อยู่กับที่ไม่นิ่งอ่ะนึกออกไหมหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ย คนล้มเหลวบางคนก็กัดไม่ปล่อยเหมือนกันนะ แต่เขาใช้วิธีการเดิมๆทั้งที่มันไม่ก้าวหน้ามึงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ก้าวหน้า มึงยังอยู่ที่เดิมอยู่อย่างเงี้ย มึงกัดไปเพื่อกัดให้มันเหนื่อยปากเปล่าๆเงี้ย ก็ยังใช้วิธีการเดิมๆเดี๋ยวอีกไม่นานมันก็ปล่อยคุณก็ต้องปล่อยอยู่แล้วเพราะอะไรเพราะทำอย่างไรมันก็ไม่เจริญนึกออกไหม ก็ไม่มีการคิดอะไร create อะไรใหม่ๆเลยอ่ะ อย่างที่ไอน์สไตน์พูดไว้อ่ะมีแต่คนบ้าเท่านั้นนะที่ทำอะไรเดิมๆแต่อยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆโอ้ย มันจะเป็นไปได้ไง คนประสบความสำเร็จกัดไม่ปล่อยแต่เขาก็แสวงหาความรู้ วิธีการใหม่ๆอยู่เรื่อยๆพวกเนี้ยเพื่ออะไรเพื่อมาแก้ปัญหาของธุรกิจที่ว่ามันหยุดชะงักอยู่ไงหยุดชะงักหรือว่าอยู่นิ่งๆอยู่เงี้ย ก็จะต้องการทำให้มันก้าวหน้าออกไปอย่างเงี้ยสมมุติคุณเปิดร้านอาหารนะ ธุรกิจย่ำแย่ไม่ก้าวหน้าไปไหนลูกค้าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยแบบเนี้ยอยู่แบบนี้อยู่ตลอดอยู่แบบนี้อยู่ตลอด หรือบางทีก็ลดลงใช่ไหมลดลงทุกวันเงี้ย แล้วก็มานั่งอุ้ยทำไมร้านนู้นคนเยอะจังวะ อุ้ยทำไมร้านนั้นโอ้คนเยอะชิบหายเลย เอ้า คนเยอะใช่ไหม คุณก็ไปดูดิไปลองใช้บริการเขาดูไปดูว่าทำไมคนมันเยอะ อาหารเขาอร่อยแค่ไหนอาหารเขาอร่อยแค่ไหนการบริการก็เป็นยังไงที่นั่งก็เย็นสบายไหม ราคาเป็นยังไงบ้าง แล้วอะไรที่แตกต่างจากร้านเรา เรื่องแรกเลยก็ต้องเป็นเรื่องของรสชาติถ้าเปิดร้านอาหารใช่ไหม ก่อนจะเปิดก่อนที่คุณจะเปิดร้านอาหารหรือว่าคุณเปิดไปแล้วเงี้ย คุณก็ต้องทำให้ ญาติๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชิมดูก่อนกินดูก่อน ถ้าว่าคำตอบที่ได้ก็คือ เพื่อนๆญาติๆรวมหัวกันแล้วว่า มึงทำอร่อยมากเลย อาจจะอย่างนี้ก็ดีไป แต่ถ้าคำตอบที่ได้คือ งั้นๆนะ รสชาติก็งั้นๆนะ หรือว่าถึงขั้นไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ยอย่างนี้ซวยเลยเนี่ยคุณก็ต้องหาวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นก่อนเรื่องรสชาตินี่แหละ ข้างบ้านคุณมีใครบ้างอ่ะ มียายซิมอาม่าอากงอากี้คนเก่าๆตายายคนแก่ๆ หรือว่าคนรุ่นเราอะไรเขาที่เขาทำอาหารเก่งๆเขาทำอาหารอร่อยอย่างเงี้ย แต่เขาไม่ได้เปิดร้านเงี้ยคุณก็ไปเรียนจากเขาได้หรือไปหาเรียนจากที่ไหนก็ได้หรือทำเองดู YouTube ดูสูตรมันมีมาอย่างนั้นใช่ไหมคุณก็ปรับเติมปรับแต่งเปลี่ยนมาอย่าไปเอาตามเขาทั้งหมดมันไม่อร่อยมันต้องเพิ่มเติมเองอย่างเงี้ย หาข้อมูลทดลองทำเปลี่ยนสูตรเปลี่ยนกฎฉีกกฎ เขาใส่นั้นเท่านั้นเราใส่เพิ่มลองดูใส่เพิ่มใส่รสอย่างเงี้ยแล้วก็ทำไปเนี่ยคลุกคลีอยู่กับอาหารเนี่ยจดจ่อกับสิ่งนั้นให้ถึงที่สุดไปเลยแต่ถ้าคุณยังอยู่แบบเดิมๆนะเจ๊งแน่นอน ฟังปากผมเลยเจ๊งแน่นอนไม่ต้องเปิดเสียเวลาชีวิต ไม่รู้จะเปิดทำไมเสียเวลา ก็นั่นไงที่บอกกัดไม่ปล่อยอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีวิธีการที่แยบยลด้วย เซาะแซะเส้นทาง เปลี่ยนกฎ บอกว่าอย่างนั้นเราไม่ทำเราไปทำอย่างนู้นดูดิลองดูดิ สิ่งที่ต้องมีเลยคือหนึ่งคือใจรัก คุณต้องรักมันจริงๆที่คุณจะทำมันนะคุณต้องรักมันจริงๆแล้วก็พอรักแล้วทีนี้ความมุ่งมั่นมันจะเกิดขึ้นนึกออกไหม คุณมุ่งมั่นที่ จะทำมัน ทีนี้มันก็ต่อยอดไปการกัดไม่ปล่อย คุณกัดไม่ปล่อย แต่ที่สำคัญเลยก็คือวิธีการที่เราต้องเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอตามยุคตามสมัยหากเรายังไม่ประสบความสำเร็จนะก็หาวิธีการเพิ่มเรียนรู้เพิ่มหาข้อมูลทุกอย่างเพิ่มขึ้นได้หมด เพื่อให้มันไปต่อให้ได้ ขอยกตัวอย่างอีกสักอาชีพหนึ่ง สุดปังเลยตอนนี้สุดปังเลยก็คือการเป็นยูทูบเบอร์ การเป็นยูทูบเบอร์เป็นอาชีพใฝ่ฝันของใครหลายๆคนนะ แต่ก็ดับฝันมาหลายคนแล้ว คือไปต่อไม่ได้อะ สิ่งสำคัญก็คือว่าการเป็นยูทูบเบอร์นี่มันเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องลงทุนไง ลงทุนน้อยมากลงทุนน้อยมากบางคนไม่ต้องลงทุนเลยใช้ความสามารถอย่างเดียวความสามารถล้วนๆเปิดช่องอะไรเปิดช่องทำบ้าทำบอ มันทำบ้าทำบอมึงก็ทำบ้าทำบอให้ถึงที่สุดไปเลยนึกออกไหม มึงเอาให้ถึงกลืนไปเลยว่าช่องนี้แม่ง คนพูดถึงว่าแม่งช่องบ้าบอเลยแม่งมีแต่เรื่องบ้าบอเงี้ยก็เอาให้สุดไปเลยเปิดช่องมีสาระใช่ไหม คุณถ้าคุณเปิดช่องมีสาระคุณก็ไปหาสาระดีๆลงมาลง ใครก็อยากจะค้นคว้าหาอะไร ก็มาเข้าช่องของคุณเพราะช่องของคุณมีสาระดีๆหลากหลายอะไรก็ว่ากันไป เปิดช่อง cast เกมอย่างเงี้ย cast เกม มันก็อ้อยมันถึงกึนถึงที่สุดไปเลย cast เกมโอ้ เดินไปจากนี้แล้วนะครับจากนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมี item รออยู่ข้างหน้านะหลบกระโดดนะครับหลบอะไรเงี้ยนึกออกไหมคืออ้อยมันแบบว่า อ้อยมันไปเลยอะ เปิดช่องอะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณน่ะคุณเป็นอะไรก็คือเปิดได้เลยพูดง่ายๆว่าไอการเปิดช่อง YouTube เนี่ยมึงเปิดส้นตึกอะไรก็ได้ เปิดช่องส้นตึกอะไรก็ได้มึงทำไปเลยทำอะไรก็ได้ที่ตอบสนองอารมณ์แก่ผู้ชมได้นึกออกไหม ตอบสนองเขาได้เศร้าก็เศร้า เปิดช่องผีก็แม่งโอ้ยน่ากลัวเว้ยช่องนี้ ให้เขาพูดถึงไปเลยแม่งช่องผีเนี่ย โอ้โหรายการน่ากลัวมากขอบคุณจะไปพูดต่อเปิดช่อง เกี่ยวกับความฮาความสนุกแม่งพอเปิดเข้าไปดูไม่ฮาเลยมุกมันแป๊กมากเลยก็ทำให้มันสนุกไปเลยใช่ไหม เรื่องไม่เป็นเรื่องตั้งหลายเรื่องเนี่ย ที่ทำให้ผู้คนโด่งดังมาแล้ว มีเงินมีทองมากมายเยอะแยะYouTube เปิดโอกาสให้คุณมาทำบ้าทำบออะไรก็ได้ทำมีสาระก็ได้ไม่มีสาระก็ได้แล้วแต่สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดคิดอย่าหยุดคิดวิธีการของมันการนำเสนออะไรเงี้ย แต่อย่างที่บอกมันมีทั้งคนทำได้และคนทำไม่ได้ ไม่ใช่แต่ทำได้กันทุกคน การเป็นยูทูบเบอร์ก็ดับฝันใครมาหลายคนแล้ว เพราะอะไรเพราะมันไม่มีอะไรใหม่ๆสะกดคนดูไง ไม่มีอะไรใหม่ๆเลยมันก็ทำแต่สิ่งเดิมๆลงคลิปเดิมๆดูแล้วก็ไม่มีประโยชน์ไม่ฮาไม่สนุกไม่ตื่นเต้นไม่เร้าอารมณ์อะไรสักอย่างนึงชอบไหม อย่างนี้ก็ไปไม่รอดตายอยู่แล้ว ทำอะไรทำแล้วก็ทำให้สุดเลยทำให้ คือไปให้สุดอ่ะ อย่างที่บอกช่องผีก็มึงให้น่ากลัวไปเลย ช่องบ้าบอก็มึงก็บ้าบอให้สุดๆไปเลยตื่นเต้นก็ตื่นเต้นนะเนี่ย ถ้าคุณไม่เปลี่ยนแปลงหรือหาวิธีการนำเสนอในรูปแบบใหม่ๆนะมันไม่มีทางตายช่อง YouTube แม่งเยอะแยะ เยอะแยะมากเขาไม่ดูหรอกก็ดูแป๊บเดียวเหมือนเราดูโทรศัพท์เงี้ย เราดูแป๊บเดียวอ่ะอันนี้ เฉยๆ เดี๋ยวนี้โอ้โหเลื่อนผ่านเร็วมากเพราะฉะนั้นทำอะไรก็ทำให้สุดไปเลยใช่ คุณกัดไม่ปล่อยแต่ถ้าอย่างไรซึ่งวิธีการใหม่ๆอ่ะคือไม่มีวิธีการใหม่ๆเลยการนำเสนอใหม่ๆที่ไม่เหมือนใครเงี้ยเดี๋ยวคุณก็ปล่อย คุณกัดไม่ได้หรอกมันเมื่อยปาก กัดนานๆเมื่อยปากเพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรเงี้ยคุณต้านทานสิ่งที่กำลังย่ำแย่ไม่ได้หรอก เมื่อมันไม่พัฒนาอย่าว่าแต่คนอยากดูเลย คุณเองก็ไม่มีกำลังใจที่จะทำคลิปใหม่ๆคุณลองดูว่าสิ่งที่คุณทำ ว่ามันนิ่งนานแค่ไหนแล้วมันนิ่งนานหรือยัง ทุกงานนะอันนี้หมายถึงว่า ทุกงานทุกบริษัททุกธุรกิจที่เปิดอย่างเงี้ย ดูว่ามันนิ่งมานานแค่ไหนแล้วมันอยู่ระดับเนี้ยมานานแค่ไหนแล้วมันไม่ได้เจริญต่อไปข้างหน้ามันไม่ได้เพิ่มคน ไม่ได้เพิ่มคนใช้บริการไม่ได้เพิ่มคนดูอะไรเงี้ยคุณก็ต้องแก้ไขอะไรสักอย่างแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างผิดปกตินึกออกไหม แก้ไขอะไรบางอย่างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอย่างเงี้ย ก็ต้องมานั่งวิเคราะห์กันเอาเอง การวิเคราะห์ก็คือการเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลก็สำคัญมากความคิดเห็นต่างๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นเราใช่ไหมก็ความคิดเห็นจากเพื่อนไง อ่ะมึงดูให้หน่อยดิกูทำคลิปนี้มันโอเคไหมกูเปิดช่องอย่างนี้มันโอเคไหมเอากูเปิดร้านอาหารอะไรเงี้ย ก็เก็บข้อมูลไปขนาดบริษัทใหญ่ๆที่เขาประสบความสำเร็จนะเขายังต้องเก็บข้อมูลเลย เขาต้องมีข้อมูลเขาเพิ่มข้อมูลของเขาทุกวันแหละ Facebook Google YouTube ล้วนมีข้อมูลของพวกคุณทั้งสิ้น เขาจะขายอะไรพวกคุณก็ได้เพราะเขารู้ว่าคุณต้องการอะไรนึกออกไหม เขามีข้อมูลของคุณเต็มหมดแล้วเหมือนกันคุณก็ต้องเก็บข้อมูลโดยการถามเพื่อนถามญาติถามคนรู้จักเอ้ยร้านกูอาหารเป็นไงบ้างวะเอ้ยช่อง YouTube กูมันเป็นไงน่าสนใจหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยถาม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 เก็บข้อมูลเก็บข้อมูลอย่างเงี้ย เพื่อเอามารันว่า ตอนนี้เรามันเป็นยังไงร้านเรามันเป็นยังไง ธุรกิจที่เราทำมันเป็นยังไงเราก็ต้องเก็บข้อมูลไปเยอะๆเยอะๆใช่ไหมเพื่ออะไรเพื่ออุดช่องโหว่ มันทุกธุรกิจทุกการทำงานทุกอย่างมันจะมีรอยรั่วมีรูโหว่เนี่ยเราก็ต้องอุดช่องโหว่ก็มาจากการเก็บข้อมูล เพื่ออะไรเพื่อแก้ไขและพัฒนา สิ่งที่เราทำต่อๆไป ให้มันดีขึ้นต่อๆไป คนสำเร็จกัดไม่ปล่อยและแสวงหาวิธีการใหม่ๆอยู่เสมอ คนล้มเหลวกัดไม่ปล่อยแต่ไร้ซึ่งวิธีการใหม่ๆอ่ะเดี๋ยวคุณก็ปล่อย เมื่อคุณปล่อยก็เท่ากับว่าคุณหยุด พอคุณหยุดทำต่อใช่ไหม ก็คือการล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงสวัสดีครับ